พอมองกระจกแล้วเฮ้ยทำไมฉันดูดูโทรมกว่าเดิมวะผอมแต่มันดูดูแห้งไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมพอเข้าเลขสามเนี่ยนะทุกคนคะหน้ามันจะแบบสังเกตได้ชัดเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงจริงซึ่งตอนนี้ขวัญยังไม่ได้รู้สึกว่าตื่นมาแล้วหน้ายับเป็นเส้นๆอยู่ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยแล้วคนดูผิวขวัญตอนนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือผิวตัว มันสดชื่นมากๆขวัญดูแลตัวเองทั้งจากภายในและภายนอกขวัญก็มีเทคนิคของตัวเองเหมือนกันก็คือขวัญจะทาน collagen ค่ะแล้วมาเจอตัวนี้ค่ะทุกคน ยู ยู collagen เขาเป็น collagen ที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมากถึงสี่สายพันธุ์เลยมีถึงสี่สายพันธุ์สี่ชนิดไขมันเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลไม่มีแป้งไม่มี collagen ขวัญจะกินหลังอาหารมื้อเช้าตลอดขวัญก็จะเอาอย่างเงี้ยหนึ่งสกู๊ปนะคะต่อการกินหนึ่งครั้งก็ใส่ไปน้ำแบบนี้คนให้เขาแบบละลายนะคะคนจนใสเลยนะคือไม่มีกลิ่นไม่มีสีไม่เหม็นคาวแล้วก็ทานง่ายมันจะเหมือนแบบน้ำเปล่าที่เรากดมาค่ะทุกคนคะเนี่ยละลายง่ายมากเนี่ยละลายหมดแล้วอะมันเหมือนเรากินน้ำเปล่าธรรมดาทั่วไปจริงๆแต่ดูแลทั้งผิวทั้งเล็บทั้งข้อต่อทั้งผมต่างๆของเราคือถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่เอาผิวมานั่งพูดให้ดูทุกคนนึกออกปะคือตัวเนี้ยพอความที่มันไม่มีรสชาติอะมันจะง่ายมากๆกับการที่เราจะเอาไป mix and match กับ
น้ำดื่มของเรา สมูทตี้ถ้วยนี้ของเรา หรืออะไรใด ๆ ที่มันสามารถใส่ได้
ส่วนตัวเนี่ยบางทีอ่ะขวัญก็จะชอบตักอ่ะแล้วก็เอาไปใส่กับพวกสมูทตี้แล้วก็ปั่นแต่ถ้าแบบวันไหนไม่ได้มีอารมณ์ในการทำสมูทตี้หรือสั่งสมูทตี้มากินก็ชงกับน้ำเปล่าธรรมดาทั่วไปละลายได้ทั้งแบบในน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องปกติละลายได้หมดเลยแล้วก็ละลายง่ายด้วยไม่เป็นก้อนผลลัพธ์ที่ได้จากการทาน collagen อย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นประจำนะคะผิวมันจะดูฉ่ำขึ้นอันนี้ขวัญไม่ได้ลงรองพื้นเลยนะคะทุกคนค่ะหน้าแบบสดๆของขวัญเลยว่าผิวมันจะดูเปล่งขึ้นดูเหมือนแบบมีน้ำมีนวลสดชื่นขึ้นคือออกกำลังกายแต่ยังดูสดชื่นขึ้นอยู่ริ้วรอยเล็กๆเนี่ยมันก็จะช้าลงเนี่ยให้ดูผิวชัดๆเงามากๆผิวตัวก็คือใสนะคะถ้าใครที่แบบอายุเยอะแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็สามารถกินได้เขาก็จะช่วยชะลอให้แบบเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราอ่ะมันยังทำงานอยู่มันยังตื่นตัวอยู่นึกออกปะดีกว่าไม่มีอะไรเข้าไปดูแลเขาเลยส่วนตัวขวัญอ่ะให้แม่กินด้วยเพราะว่าแม่ก็แบบเริ่มมีอายุแล้วใช่ปะก็จะมีในเรื่องของกระดูกต่างๆนานาขวัญก็ให้เขากินทั้งโปรตีนแล้วก็ collagen เสริมกันไปควบคู่เราต้องดูแลทั้งจากภายนอกแล้วก็ภายในค่ะกินแบบของ ยู collagen เนี่ยแหละ collagen pure ๆไปเลยไม่ต้องตกแต่งสีแสงอะไรทั้งนั้น pure ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเห็นผลดีกว่าด้วยซ้ำนะคะหนึ่งกระปุกเนี่ยก็กินได้ค่อนข้างนานเลยเพราะเรากินแค่วันละหนึ่งสกู๊ปลองเปิดใจให้กับ ยู collagen ดูนะคะอันนี้เป็น collagen pure ๆที่แบบมงลงไปเลยทุกคนแนะนำเลยตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่คือซื้อสองแถมสี่ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเฉลี่ยต่อกระปุกแล้วคุ้มสุดๆเลยค่ะอย่าลืมไปซื้อมาลองทานกันดูนะคะ